สวัสดีครับ ผมเจมส์ ลาลีกาครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับบิ๊กแมตท์โกปาเดลเรย์รอบรองชนะเลิศค่ำคืนวันนี้ครับบาร์ซ่ารับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดคู่นี้เจอกันในลาลีกานัดแรกบาร์ซ่าแพ้แอตเลติโกคาบ้าน1-2 วันนี้เจอกันอีกรอบนะครับที่เดมอนจูอิกในส่วนของภาพทีมบาร์ซ่ารอเช็คเท้าของลามีน ยามาลที่ถูกเหยียบในเกมกับลาสพามัสนะครับแต่คาดว่าน้องน่าจะไหว ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยเฟร์ราน ตอเรสจะได้ลงเล่นแทนที่เหลือก็เหมือนเดิม ส่วนแอตเลติโก้ มาดริดเนี่ยฮูเลียน อัลวาเรสจะยืนคู่หน้ากับอองตวน กรีซมันน์ในระบบ 4-4-2 แผง back four น่าสนใจว่าจะถอยทางด้านมาร์กอส ยอเรนเต้ไปเล่นแบ็คขวานะครับ แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นคาบี้การันเซนเตอร์โฮเซ่ คิมิเนสกับโรแบงเลอร์นอกมองตรงกลางปาโบ บาริออส โรดิโก เดอปอ ปีกขวาชูริโนปีกซ้ายซามูเรโนก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ของแอตเลติโก้ มาดริดเชื่อว่าเกมนี้โชโลเน้นเรื่องของเกมรับแน่ครับ จะไม่เดินเข้าหาจะเล่นแบบ pressing mid block แล้วก็ low block สลับกันนะครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่พวกเขาค่อนข้างที่จะถนัด ถึงแม้ว่าบาร์ซ่าจะมีเกมรุกที่ดี และก็มีระบบการเล่นที่ดีนะครับ แต่ลองตราหมีไปเน้นรับจริงๆเนี่ยโหเหนื่อยครับ ผมเชื่อว่าเจาะยาก โอกาสลงเอยด้วยผลเสมอมีครับ ให้ 0-0 หรือไม่ก็ 1-1 ครับ